ชายาเป็นไงบ้าง
เขาไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งพูดมากรีบไปเถอะ
ไป
ได้
แล้ว
ม้าไม่ยอมไปต่อเพราะข้างหน้าคือป่าหมอกในตำนาน เคยมีพ่อค้าหลายคนเข้าไปในป่าแล้วไม่ได้ออกมาอีกเลย หายสาบสูญไร้วี่แวว มีคนบอกว่าในป่ามีปีศาจ ทำให้คนในนั้นหลงทางตลอดกาล บ้างก็ว่าในป่าหมอกมีอสูรที่กินคน คนอย่างข้าไม่เชื่อคำพูดไร้สาระยุแยงหลอกลวง ก็แค่ป่าที่มีหมอกเอง เอาน้ำมันมา ข้าจะเผาป่านี้ให้ดู
ป่าหมอกนี่แปลกจริงๆรีบไปกันเถอะ
ได้ พระชายาล่ะ
พระชายา
พระชายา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 
พระชายา พระชายา พระชายา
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 เตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง action
บุกเข้าไปเลย บุกเลย
ไป
เดี๋ยวกล้องจะถ่ายจากด้านบนลงมา ซ้อมเสร็จหรือยังมาลองหน่อยสิ
เรียบร้อยครับ
เอาละเอาละ
เรียบร้อย
ทุกคนเตรียมพร้อมนะขออีกรอบ
เนียบ
ตั้งสติหน่อยเริ่มนะ สาม สอง หนึ่ง action
พวกเราบุกเข้าไป ตัดหัวของฮ่องเต้หมิงจอมโฉดวันนี้คือวันที่โค่นล้มราชวงศ์หมิง
ฝุ่นตลบอบอวนโอ้ย โอ้ย
ตำหนักไทเหอนี่นะเรามาเมืองต้องห้ามได้ยังไง ตำหนักไทเหอก็คือท้องพระโรง ตำแหน่งไม่ถึงขั้นหกห้ามเข้าไป แต่ทำไมมีคนแต่งกายประหลาดอยู่ที่นี่เยอะมากเลย
เราหลบอยู่ในป่าหมอก ป่าหมอกอยู่ไกลจากเมืองต้องห้าม ทำไมแป๊บเดียวกลับมาเมืองหลวงเลย ทำไมแปลกประหลาดแบบนี้
นี่ไม่ต้องซ้อมแล้วถ่ายจริงเลยเอาเลยถ่าย
นี่เอาแล้วนะถ่ายจริงแล้ว
นี่ นายสามคนทำอะไร บุดวายจริงๆผู้ช่วย
ครับ
ไปไล่พวกมัน
ครับครับ
เน่เน่เน่
บุกเลย
อะไรเนี่ย เอ้า
ไป
ไปนะเฮ้ย มีสลิงเหรอ
เอ้า สีนี้ด้วยเหรอ
ราชวงศ์หมิงมีสิบสามฮ่องเต้ไม่มีใครชื่อฉงเจิน พี่สาว ตอนนี้คือปีว่าลี่สิบเก้าที่เราตามหาคือฮ่องเต้เสินจง
ฮะ ปีว่านลี่ที่ยี่สิบเก้าเหรอ ปีว่านลี่ราชวงศ์หมิง นี่ห่างจาก ห่างจากตอนนี้สี่ร้อยกว่าปีแล้วตอนนี้คือปีสองพันสิบเจ็ดแล้วนะ
ปี สองพันสิบเจ็ด คืออะไร ไม่ใช่ปีว่านลี่ที่ ยี่สิบเก้า เหรอ พี่สาวเข้าใจผิดหรือเปล่า
พูดจาเลอะเทอะ สี่ร้อยกว่าปีก่อนปีสองพันสิบเจ็ดพูดจาเหลวไหลสิ้นดี ข้าว่าเป็นแผนร้ายของพวกโจรกบฏ ฉวยโอกาสกบฏตอนที่พวกเราไปรับพระชายา บุกเมืองหลวงชิงตัวฝ่าบาท เอนาจัว ท่านว่าข้าพิเคราะห์ถูกต้องไหม
แค่หกคำ เดาไม่ออกคิดไม่ตก
อืม ดังอะไรตอนนี้ คืออันนี้แหละอืม
หีบใบเล็กคือปีศาจจากที่ไหน ทำไมถึงส่งเสียงแปลกประหลาดแบบนี้
เออเออ
พี่สาวหีบใบเล็กนี่คืออะไรอ่ะ มันมีเวทมนต์หรือเปล่า
อันนี้ก็คือโทรศัพท์มือถือ ใช้สนทนากับผู้คนน่ะแบบว่าฉันต้องคุยด้วยแล้วตอนนี้ฉันขอรับสายก่อนแล้วกันนะ <laughs> ฮัลโหล
เจ๊เสียอ๋อผมไม่ได้รปภกองถ่ายนะ ไอ้บ้าสามคนนั้นยังอยู่กับเจ๊หรือเปล่า อาการพวกเขาเป็นยังไงบ้าง
พวกเขาบอกว่ามาหาฝ่าบาท
ฮะ
ฮ่องเต้ว่านลี่
เฮ้ย
เออพี่สาว ช่วยบอกคนในหีบเล็กนั่นที เออขอแค่ฝ่าบาทกลับมา เรื่องใหญ่โตแค่ไหนก็คุยกันได้
เจ๊เสีย
อ๋อ
มันจะดูออกไหมว่าคนบ้าสามคนนั้นเป็นใคร
เออ อะ เขาถามพวกนายสามคนเป็นใครกันแน่ ถ้าพวกนายไม่รังเกียจก็ช่วยคุยกับเขาหน่อยนะ
ข้าน้อยในกองทหารหลวงแห่งต้าหมิงหยวนฉงห้วน
อืม
อืม
ข้าน้อยคือบัณฑิตตงหลิน จัวกวงโต
อืม
อืม
ข้าน้อยเป็นขันทีหลี่จิ้นจง
เรียนถามหน่อย ท่านเป็นใครกัน
อ๋อข้าข้าก็คือแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพธงสีน้ำเงินชาวเมนจู
แม่ทัพใหญ่ สองฝ่ายปะทะกันไม่ฆ่าทูต ท่านจับตัวฮ่องเต้ต้าหมิงไม่ใช่สุภาพบุรุษ ข้าหยวนฉงห้วนขอสั่งให้ปล่อยตัวฝ่าบาทเดี๋ยวนี้ไม่งั้นอย่าหาว่ากระบี่หลงฉวนไม่ปราณี
ได้ เรากำลังจะปล่อยตัวฮ่องเต้ว่านลี่แล้วแต่ต้องปล่อยตัวเจ๊เสียออกมาก่อนนะเอาอย่างนี้นะอีกครึ่งชั่วยามมารอฮ่องเต้ด้านนอกตำหนักไทเหอ
ได้ตกลงตามนี้
ดี
เฮ้ยเฮ้ย นึกว่าจะตาย เฮ้ย